จากหน้าปักดำเข่างามนะครับ เข่ากลาง จะพามาชมหน้าหว่าน หน้าหน้าหว่านเนี่ยหญ้าครับหญ้าหลายคนนะเพิ่นพอตัดดอกหญ้าสูงนะครับน้ำไหลแต่ว่าสูง ตัดตัดได้นะครับเด้อนี่ตัดสูงตัดไปเลยตัดสูงสูงนะครับจะตัดต่ำเด้อครับเด้อนี่ครับ ตัดต่ำมันจะถึกน้ำนะครับฝนตกมาน้ำจะถ่วมมันนะครับ อันนี้คือ นาข้าวหว่านนะครับ เมื่อเช้านี้ผมพาไปเบิ้งรอเบิ้งอีกแปลงหนึ่งครับข้าวหว่าน อันนี้ก็อีกแปลงหนึ่งแต่ละแปลงครับผมว่า กระยาหลายนะครับบ่แตกต่างกันปานใดนะครับ อันนี้คือใส่ปุ๋ยหลายเปลืองปุ๋ยประมาณเลยผมว่าสุดยอดเลยครับของ ความเปลืองปุ๋ยนะครับข้าวหว่านนี่ นี่ครับเบิ่งฟังนี่ครับฟังนี่ฟังนี่ก็งามเหมือนกันครับนี่ครับ นี่ครับอันนี้เพิ่นใส่ปุ๋ยแล้วครับนี่งามๆนี่ใส่แบบสูงๆเลยผมคิดว่านี่ครับ อาจจะใส่ได้เป็นประมาณสองอาทิตย์นะครับสามอาทิตย์นะครับ รู้สึกว่าปุ๋ยจะเริ่มจืดนะครับขันเพิ่นเอามาใส่อีกนะครับเดี๋ยวมองที่มันเหลืองๆนี่ครับมันก็จะยืดสูง ตามน้ำนะครับอันนี้เป็น หน้าน้ำหน้า หนองนะครับ คือหน้าที่ลุ่มไม่มีที่ระบายนะครับอันนี้คือกขอสูงเพิ่นวานนะครับ นี่ครับน่าจะเป็นกขอสูงนะครับหรือเข่าดอ เพื่อกระว่านถือช่วงนะครับน้ำบ่ท่วมนะครับมันยืดตามน้ำดีกว่าบ่ได้นะครับ ใส่กขอสูงหลบกระยามันนะครับ บ่ต้องสนใจกับมันลมครับอันนี้ธรรมชาติของเขาครับ มันลมอยู่แล้วนะครับ บ่ลมสาก็ลมเร็วนะครับ หญ้าก็หลายครับผมนะครับ นี่ครับหญ้าหญ้าหวาย นะครับ งัวกินดีนะครับ ช่วงนี้ผมไม่ได้ลงคลิปอัน ลูกกับงัวนะครับ กับโคครับ เพราะว่า YouTube บ่ค่อยชอบนะครับ ผมก็เลยบ่ลงครับ YouTube ชอบแบบเอ่อทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ เกี่ยวกับการทำงานของผมนะครับ ผมก็เลยบ่ได้ลงนะครับ นี่ครับ สีเหลืองเห็นไหมครับ สีเหลือง ผู้ใดมีหน้าแบบนี้ หว่านปุ๋ยอีกเด้อครับเอาปุ๋ยมาใส่นี่ครับ ให้ หญ้า มันตายนะครับให้เขามันยืดนะครับถ้าใส่ปุ๋ยไป หญ้าไปดองก็ตายหล่มลงอีกแล้วนะครับ หรือก็เหลือแต่เขานะครับก็จะยืดขึ้น นะครับ นี่ครับ เวลาเก็บเกี่ยวไปทั้งดอกหญ้าทั้งเขาแล้วครับโอ้ หลายครับก่อนจะกิน ก่อนจะนึ่งก่อนจะหุง ต้องมาเลือกเม็ดหญ้าซะก่อนนะครับถ้าบ่เลือกเม็ดหญ้ากินบ่ได้นะครับ หมากหญ้า เยอะมากหลายนะครับ นี่ครับพูนยังหลายครับไกลๆพุ่นดอกหญ้า คือกันเลยกับมื้อเช้านี่ครับที่ผมลงคลิปให้ทุกคนเบิ่งมื้อเช้านี่ เหมือนกันเลยมีให้เดียวครับสีไข่ๆเนี่ยนี่ครับจุดเดียวที่เดียวนะครับ หม่องอื่นบ่บ่ปิดตานะครับ นี่ครับมีทีเดียวนี่ครับ หญ้าบ่ค่อยหลายเขาว่านบ่ว่าอยู่ไสครับ บ่แตกต่างกันครับทุกคนเขาว่าน นะครับ ทีนี้เนี่ยแต่เขาปักดำนะครับผู้ใดปักดำก็โชคดีไปได้เขาหลาย ผู้ใดเขาว่านก็ได้เขาหน่อยต้องเข้าใจนะครับ ไม่เหมือนกันครับเขาว่านบ่ได้ลงทุน เขาดำ ลงทุนสูงต้องจ้างอีกนะครับ จ้างแรงงานคนจ้าง รถ ไถ นะครับหลายอย่างนะครับ นี่ครับคลิปนี้ครับพามาเบิง เขา งามนะครับ นี่ครับ นี่ครับข้าวงาม คนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ นี่เอาปุ๋ยมาใส่ด้วยครับเด้อผู้ใดมีหน้าประมาณนี้นะครับ นี่หอบปุ๋ยใส่รถครับ ใส่หลายยิ่งหลายยิ่งงามนะครับ นี่ครับดอกหญ้าขึ้นอากตัดนะครับตัดก็ยังทันอยู่นะครับทุกคนตัดไปเลยครับตัดดอกหญ้า นะครับ